สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปรับชม CX-3 กันอีก 1 คันครับ ด้านหลัง 200,000 กิโลเมตรแล้ววันนี้ลูกค้ามาแก้อาการน้ำมันรั่วซึมแล้วก็จัดช่วงล่างชุดใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเบนซินนะครับ CX-3 2.0 ลูกค้าเนี่ย 200,000 กิโลเมตรเป็นลูกค้าใหม่และลูกค้าเนี่ยติดตามมาจากในคลิปต่างๆนะครับแล้ววันนี้เอามาเนี่ยตรวจเช็คปุ๊บจัดชุดใหญ่เลยเริ่มตั้งแต่พวกช่วงล่างเนี่ยก็มีโช้ค4ต้น มีปีกนกลูกหมากต่างๆนะครับแล้วก็ชุดแท่นเครื่อง แล้วก็มีหัวเทียนนะครับแล้วก็มีในส่วนของงานเปลี่ยนซีลท้ายเครื่องซีลท้อเกียร์เดี๋ยวไปดูอะไรใกล้ๆกันนิดนึงด้วยความที่ CX-3 นี่ก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยอะไหล่เทียบก็น่าจะมีน้อยหรือแทบจะไม่มียกเว้นว่าเป็นของ TRW นะครับเพราะว่าด้วยจำนวนปริมาณรถเนี่ยที่ไม่ได้เยอะเหมือน Mazda 2 ไม่ได้เหมือน Mazda 3 เพราะฉะนั้น ตัวเลือกอาจจะน้อยกว่า แต่ว่าคุณภาพของ TRW นี่ชัวร์แน่นอน อย่างวันนี้มีปีกนก 1 คู่ซ้ายขวาเลยนะ เห็นไหมครับ ลูกหมากคันชักนอกนะครับนะส่วนลูกหมาก rack คันนี้จะไม่มีเพราะว่าจริงๆ เราตรวจพบคันนี้ว่า rack พวงมาลัยดังด้วย แต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะเก็บไว้สวิตรอบหน้าเนื่องจาก rack พวงมาลัยเนี่ยต้องแท้แล้วมันต้องเบิกนะครับในส่วนของ นี่ครับหัวเทียนนะ4หัวแล้วก็มีสายพานที่เปลี่ยนนะครับแล้วก็พวกซีลฝาครอบวาล์วต่างๆนะก็เป็นเรื่องของน้ำมันรั่วซึม แล้วก็ซีลท้ายเครื่องซีลท้อเกียร์ก็จะเป็นนี่คู่นี้ นะครับท้ายเครื่องก็จะเป็นสีน้ำตาลนี้ท้อเกียร์ก็จะเป็นตามนี้ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เสร็จเปิดอ่างเปลี่ยนกรองเกียร์ทำไปเลยทีเดียว ส่วนผ้าเบรกตรวจเช็คเพิ่มเติมผ้าเบรกหมดวันนี้ลูกค้าขอเป็น Ferodo ขอหนึบๆจากอเมริกาก็ตัวนี้หนึบจริงนะครับนะราคาก็เพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้น ถ้าใครไปติดตามเนี่ยจะเคยได้ยินว่าแบรนด์ Ferodo เนี่ยมีในเมืองไทยมาหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแท่นเครื่องต่างๆเนี่ยก็เป็นแท้ครบชุด วันนี้ก็ยังแนะนำเป็นแท้เพราะว่าตัวเทียบหลายๆตัวยังไม่จบ แล้วก็พระเอกของช่วงล่างเนี่ยที่ทำให้แน่นหนึบกว่าเดิมก็คือตัว Monroe นะครับนะ OES หรือ OE Spectrum นั่นเองตัวนี้หนึบกว่าเดิม 15% แล้วก็เป็นวาล์วอัตโนมัติ ซึ่งมีลูกค้าเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเข้ามาเขาเรียกว่าตัดสินใจเปลี่ยนไปแล้วก็ happy กันไปถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบช่วงล่างให้มันหนึบกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มีโปรพิเศษอย่างช็อคอัพเนี่ยหรือลูกค้าที่ใช้บริการเนี่ยนะครับตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปสามารถผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการได้เนี่ย 0% 6 เดือนนะครับก็เพื่อแบ่งเบาภาระของลูกค้านะครับนะทีนี้เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆรถนิดนึง ว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะผมพามารับชมเลยนี่ ตอนนี้ของเดิมเห็นไหมนี่ยางกันฝุ่นของลูกหมากปลายปีกนกหรือลูกหมากปีกนกเนี่ยฉีกขาดหมดสภาพหมดแล้ว ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนยางขาดเป็นเรื่องปกติ บางคนบอกว่ายางขาดใช้ได้ไหมใช้ได้นะ ผมตอบก่อนใช้ได้ แต่คุณเห็นไหมข้างในเนี่ย มันมีจระบีอยู่ แต่ทีเนี้ยเวลามันขาดมันก็เหมือนคนไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรห่อแล้วจระบีเนี่ยก็อาจจะโดนน้ำโดนฝุ่นเสื่อมสภาพได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่จระบีหรือ ของเหลวหล่อลื่นที่มันเริ่มหมดสภาพไปมันก็จะเกิดการสึกหรอสูงนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเกิดคุณเจอก็อาจจะเอาจระบีโปะเข้าไปช่วยประคองไว้ก่อนจระบีเนี่ยมันทำให้การสึกหรอช้าลงอายุการใช้งานก็จะนานขึ้น แต่อย่างคันนี้เห็นไหมลูกหมากคันชักเนี่ยคืนเองเลยเห็นไหม เห็นไหมคันชักนอกเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือนิ่ม นิ่มบางคนบอกใช้ได้ไหมบางคนบอกใช้ได้ถ้าอยากจะประหยัด save ค่าใช้จ่ายแต่ใช้ได้ใช้ดีไม่เหมือนกันบางคนบอกอุ้ยทำไมวิ่งมา 200,000 โลพวงมาลัยไม่ได้เรื่องเลยก็แบบนี้แหละครับ เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยลูกหมากปลายปีกนกก็เหมือนกันแต่นี่มันค้ำอยู่นะช่างเขาเนี่ยเห็นนะ อึ๊บเนี่ยเห็นนะนิ่มละเนี่ยอ่ะผมพยายามโยกดูนี่เห็นนะ เห็นนะ ก็คือดีกว่าคันชักนอกหน่อยนึงนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวตรวจเช็คเพิ่มเติมพวกยางหุ้มเพลาขับเจออะไรก็เดี๋ยวจะแนะนำลูกค้าไปนะครับแล้วก็ในส่วนของช็อคอัพเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใส่ยางรองสปริงสูตรของที่ร้านไปด้วยเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในส่วนของรั่วซึมมาดูเห็นไหมชัดเลย น้ำมันเยิ้มเลยผมเคยแนะนำกันไปแล้วนะครับว่าน้ำมันเนี่ยถ้ารั่วซึมให้ดูจะไงนี่คุณดูในรูนี้ถ้าน้ำมันมาจากฝั่งขวาคือด้านซ้ายของรถฝั่งนี้คือเกียร์ ชัดเจนว่ารั่วมาจากเกียร์ส่วนใหญ่จะ 70% รั่วจากเกียร์แต่เวลาเปิดมาแล้วฝั่งเครื่องด้านนี้ด้านซ้ายมือของกล้องเนี่ยก็ต้องทำไปพร้อมกันนะครับจะได้จบทีเดียวนะครับไม่มีคือเขาเรียกอะไรนะ ซื้อช้อนต้องซื้อส้อมคู่กันต้องบอกแบบนี้อ่างเกียร์คันนี้รอยกาวเดิม 200,000 กิโลโอ้โหมาไกลมากแล้วก็เราเช็คแล้วเมื่อวานน้ำมันเนี่ยยังไม่ขุ่นนะแต่น้ำมันดำแล้วก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับเดี๋ยวช่างเขาจะปลดท่ออุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ จัดการเคลียร์ให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมอัปเดตแล้วกันว่า ปีกนกถอดออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวให้ช่างเขาจัดการให้งานแบบนี้ใช้เวลาทิ้งรถ1คืนดีที่สุดนะครับรับวันรุ่งขึ้นตอนเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับอีกสักครู่ครับ ตอนนี้ก็เอาแพร่ล่างออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับปีกนกแรงต่างออกไปก็โล่งเลยข้างใน นะครับก็จะเห็นหมดจากด้านหลังเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะอย่างคันนี้สังเกตตามหัวน็อตก็น่าจะ มีวิ่งลุยน้ำบ้างนะ เพราะว่ามันมีสนิมขึ้นตามมุมอย่างนี้หัวน็อตพวกนี้นะครับก็พอบอกได้นะครับ แล้วก็น้ำมันรั่วซึมอย่างที่เห็นนะครับลามมาถึงด้านหลังยางหุ้มเพลาขับเป็นไง ยางหุ้มเพลาขับเริ่มมีแตกลายงาตรงหัวตรงนี้ละนิดๆนะครับหัวในนะก็ยังพอไหว ไม่ได้ถึงกับแย่มากแต่ก็เริ่มมีแล้วข้างขวามีบ้างคิดว่าต้องตรวจเช็คทุกๆประมาณ10,000 กิโลเมตรจากนี้ไปนะครับนะเดี๋ยวให้ทีมงานเขามาถ่ายรูปเพิ่มเติมครับ ก็มารับชมกันต่อตอนนี้อยู่กับช่างเอกนะครับนี่ผมให้ดูปีกเดิมเห็นป่ะโอ้โหขาดกระจุยแบบนี้ชัดเจนแอดมินถ่ายรูปไว้ได้เลยใกล้ๆก็ได้ครับ เก็บภาพไว้นะฮะชัดเจนนะครับว่าบูชปีกนกใหญ่อย่างเงี้ยขาดไหมเปื่อยไหมโคตรชัดคันนี้นะครับไปดูอีกข้างหนึ่งพอไหวไหม มา เช็คทีละข้างเลยให้ดูเลย นะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะ โอ้โหเนี่ยยืดเลย 200,000 กิโลเมตรครับใช้ได้ใช้ดีไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นลูกหมากอื่นๆอ่ะช่างเอกยกแถมหน่อยนึง นะครับเป็นยังไงบ้าง เนี่ย นะเวลานิ่มก็นิ่มไปแล้วขอดันให้สุดหน่อยนี่เห็นไหมในรูเนี่ยเห็นไหมถ้ายางขาดเนี่ยจระบีมันก็แทบไม่เหลือนะครับนะก็เพราะนั้นก็เปลี่ยนตามอายุการใช้งานหรือความเหมาะสมแล้วกันบูชเล็กเนี่ยไม่ค่อยเสียหรอกและตรวจยากแต่บูชเล็กเนี่ยเป็นอะไรที่
นิ่มนิ่มมาก
ก็มีผลต่อความแน่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับแล้วก็แท่นล่างพวกนี้ก็คล้ายๆกันนะ ให้ดูได้อ่ะไม่เป็นไรเท่าที่ไหวนะ
ฉีก
ก็เปื่อยหมดแล้วเริ่มมันไม่ฉีกขาดซะเดียวมันเปื่อยไปเลยนะครับตามนี้แหละครับนะชัดเจนกับช่วงล่างประมาณนี้แล้วเดี๋ยวรอทีมงานยกเกียร์ลงมานะครับแล้วเดี๋ยวเจออะไรผมถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ ในส่วนของยางหุ้มเพลานะครับก็เซลล์เขาก็แนะนำลูกค้าไปลูกค้าบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ทำไปเลยทั้งสองข้างนะครับซึ่งตอนนี้ในขั้นตอนของที่ร้านเนี่ยนะครับเขากำลังถอดเม็ดลูกปืนออกมานะอย่างที่บอกครับเนี่ยจระบีเก่า ปกติจระบีมันจะสีเข้มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะเหลวหมดสภาพซึ่งเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดแล้วใส่จระบีตัวพิเศษที่ร้านเนี่ยเราใช้เป็นเกรดพิเศษที่รองรับแรงกดได้อย่างดีเพราะนั้นการสึกหรอจะต่ำ นะครับแล้วก็เพลาเนี่ยถอดมาแล้วอันนี้จะเป็นที่ช่างเอกทำอยู่ก็คือเป็นฝั่งสั้นมันจะมีฝั่งสั้นกับฝั่งยาวนะอันนี้เซลล์เขาก็เทียบเรื่องของอะไรไปนะครับตรงนี้ก็ทำไปเลยทีเดียวครับจบกว่าจะได้ไม่ต้องรื้อหลายรอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเกียร์ออกมาแล้วเป็นยังไงครับ มาดูกันต่อนะครับตรงนี้เป็นตำแหน่งของซีลท้ายเครื่องนะครับจะเห็นวงสีน้ำตาลนี่นะแล้วก็จะมีคราบน้ำมันบ้างเล็กๆน้อยๆนะจริงๆส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกครับว่าในฝั่งท้ายเครื่องเนี่ยถ้าเป็นเบนซินนี่ยิ่งโอกาสรั่วน้อยนะครับดีเซลก็อาจจะมีมากกว่าหน่อยแต่ส่วนใหญ่มักจะมาจากฝั่งของเกียร์นะครับตรงนี้ก็ยังไงก็เปลี่ยนไปเลยทีเดียวแล้วก็ปกติเนี่ยก็จะถูกบังไว้ด้วยอะไรนี่จานนี้ไฟวิว นะครับไฟวิวก็จะบังอยู่ที่เราจะไม่เห็นซีลเวลาประกอบกลับเข้าไปแล้วส่วนเฟืองของไฟวิวก็จะไปขบกับตัวของมอเตอร์สตาร์ทซึ่งจะแหย่มาตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเกียร์กันครับ ในส่วนของลูกเกียร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในห้องของเวลาเขาใส่ลูก torque เข้าไปมันก็จะบังอยู่อย่างนี้เนอะและซีลตำแหน่งนี้ที่เขาบอกกันก็คือจะคล้องเข้าไปตรงนี้เห็นไหมก็คืออยู่บริเวณคู่กันตรงนี้อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราจะล้างทำความสะอาดทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนซีลแท้นะซึ่งแน่นอนวันนี้ซีลยังไงก็ใช้แท้แล้วก็ อันนี้จะเป็นของ JTEC นะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมเขียนว่า JTEC JTEKT นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีลก็จะมี JTEC NOK อะไรประมาณนี้นะครับที่เป็นแบรนด์ที่เขาผลิตให้กับของค่ายรถยนต์โดยตรงนะครับแล้วก็ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวมีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์คว่ำลูก torque ถ่ายน้ำมันทิ้งไปทั้งหมดนะครับแล้วก็มีในส่วนของการเปิดอ่างเปลี่ยนกรองเกียร์ทำไปเลยทีเดียวด้วยแล้วก็ทางด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วอันนี้เขาจะเปลี่ยนในส่วนของปีกนกต่างๆนะก็เตรียมประกอบไปแล้วจริงๆคันนี้ rack พวงมาลัยดังแต่ว่าอะไหล่มันไม่มีแล้วก็ลูกค้าเอาไว้เก็บทำรอบหน้าดังนั้นเนี่ยในส่วนของคันชักเราเปลี่ยนแต่ตัวนอกนะครับลูกหมาก rack เนี่ยเราจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าตอนที่ลูกค้าเปลี่ยน rack พวงมาลัยเนี่ยมันจะมีลูกหมาก rack ติดมาด้วย ก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับว่าหลังจากนี้จะมีอะไรอีกหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ประกอบตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วก็ขับทดสอบเก็บงานส่งรถได้นะครับ รับชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนรายละเอียดงานต่างๆนะครับที่ CX-3 คันนี้มาจัดก็ต้องบอกว่าอ้างอิงได้กับเบนซินรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลก็เช่นกันนะครับว่าเมื่ออายุมันถึง รายการต่างๆ คล้ายๆกันเช่นเรื่องน้ำมันรั่วซึมคุณต้องเปลี่ยนซีลตรงไหนกันบ้างนะครับในเบนซินมีเรื่องซีลฝาครอบวาล์วในดีเซลก็มีเหมือนกันนะครับในส่วนของงานช่วงล่างก็แยกไปตาม body ของรถนะครับแล้วก็การอัปเกรดช็อคอัพนี่ก็ตามความเหมาะสมของอายุการใช้งานด้านหลังที่ทีมงานเขาก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะส่งงานขั้นตอนอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าได้รับชมกันด้วย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้กับ V9 Race Shop นะครับชัดเจนแน่นอนเรา รายละเอียดต่างๆ เราครอบคลุมแล้วก็เจออะไรเราแจ้งทดสอบก่อนหลังเรามีทุกอย่างนะครับนะแล้วผมบอกเสมอว่าราคาอาจจะแตกต่างกว่าที่อื่น แต่งานบริการเราก็แตกต่างเช่นกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเจอกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ